ดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับอาจีค่ะ วันนี้อาจีพาทุกท่านค่ะ อยู่กับที่ปรึกษาการขายของทางโชว์รูมฟอร์ด อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ
ครับผมนัทนะครับจากฟอร์ดพระรามห้าครับผม
วันนี้ค่ะทั้งอาจีแล้วก็พี่นัทค่ะ พาทุกท่านมารับชมกับ Next Gen Ford Ranger สี่ ประตูยกสูงคันนี้ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นอะไรคะ
เอ่อคันนี้เรียกว่ารุ่น เอ็กซ์ แอล ที ครับผมเป็นรุ่นยอดนิยมของทาง
อ๋อ
Ford เลยครับ
ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะพี่นัท
ราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน ครับผม
อ๋อ แล้วก็ซับ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน นี้ก็คือได้สีนี้ออกรถไปได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่คันนี้จะพิเศษหน่อยนึงนะครับก็คือจะมีเอ่อระบบ
อ๋อ
ระบบออปชันมาจากโรงงานนะครับตรงนี้จะมี ราคารถอาจจะเพิ่มมาอยู่ประมาณแค่ สามหมื่น บาทแต่ได้อะไรบ้างก็คือจะได้ในเรื่องของ
อ๋อ
lane keeping ระบบตรวจจับกันชนด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ไฟสูงต่ำอัตโนมัตินะครับซึ่งระบบพวกนี้ครับ
อืม
ไม่สามารถติดตั้งข้างนอกได้หรือติดตั้งก็ไม่สามารถที่
อ๋อ ใช้งานได้จริงอ๋อ
ใช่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 
ก็คือเป็นตัวรุ่นที่เสริมแพ็กเกจมาจากโรงงานให้กับท่านผู้ชมด้วย
ถูกครับพี่อันจีครับ
อ๋อ ราคาอยู่ที่สุทธิแล้วเท่าไหร่คะ
เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน
อ๋อ เก้าแสนหกหมื่นสี่พัน บาทมีข้อเสนอสุดพิเศษให้กับท่านผู้ชมไหมคะ
ถูกครับผม ครับสำหรับคนที่อยากเป็นเจ้าของเจ้า เอ็กซ์ แอล ที คันนี้นะครับ เป็นเจ้าของได้ง่ายๆครับตอนนี้ครับใช้เงินดาวน์ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน
อ๋อ สองหมื่นเก้าพันบาท
ครับสามารถเป็นเจ้าของคันนี้ได้แล้วครับผม
อ๋อ อยากได้แบบไหน อยากได้ใช้เงินออกรถ สองหมื่นเก้าพัน บาท หรือดอกเบี้ยต่ำก็ทำได้ใช่ไหมคะพี่นัท
ทำได้ครับผมขอให้มาปรึกษาเราแค่นั้น
อ๋อ อ๋อ มีไฟแนนซ์รองรับและไปเซ็นถึงที่บ้านเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับบริการส่งเซ็นถึงบ้านเลยครับ
อ๋อ ใครที่สนใจสามารถสอบถามกับพี่นัทกันเข้ามาได้นะคะ แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะจากฝั่ง โปรโมชั่นข้อเสนอสุดพิเศษ แล้วเดี๋ยวมาดูที่ด้านหน้าตัวรถที่เสริมขึ้นมาค่ะ มีอะไรให้บ้างก็อันดับแรกเลยนี่เลยเซ็นเซอร์ค่ะกะระยะด้านหน้านั่นเองค่ะ อย่างที่พี่นัทบอกไปว่ามีเสริมแพ็กเกจดีมาด้วยค่ะ นี่ให้มาแบบนี้เลย นี่เป็นเซ็นเซอร์ที่เวลาต้องการเข้าถอยจอดออกจากช่องจอดหรือจอดเวลาเดินหน้าไปข้างหน้าเพื่อตรวจจับหาสิ่งที่มีสิ่งกีดขวางนั่นเองค่ะ นี่เลย แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ค่ะ แล้วเดี๋ยวจิงและก็พี่นัทจะพาทุกท่านไปรับชมเพิ่มเติมภายในกันอีกด้วยค่ะ เชิญเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะทั้งอาจิแล้วก็พี่นัทค่ะ พาทุกท่านมารับชมภายในตัวรถของรุ่น เอ็กซ์ แอล ที กันด้วยค่ะ ในรุ่นนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้างคะพี่นัท
เอออย่างแรกนะครับก็จะพูดถึงเรื่องนึงของความปลอดภัยก่อนละกัน
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้นะครับเพิ่มถุงลมมาให้จากสองลูก
โอ้
เป็นหกลูก
โหให้มาเต็มเลย
ใช่มาให้มาเต็มเลยนะครับก็ในเรื่องเอ่อของหน้าจอเนี่ยก็จะให้หน้าจอสิบนิ้วมานะครับซึ่ง เอ่อให้ความหรูหรากับตัวรถมากนะครับ และที่พิเศษคือมี wireless wireless charger
อ๋อ มี wireless charge ด้วย
ใช่ใช่ใช่แค่รุ่น เอ็กซ์ อาร์ ที เราเขาเขาเขาก็ให้ wireless charger มาแล้วครับ
อืม
นะฮะ ใน
แล้วอย่างพวงมาลัยล่ะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไหนเอ่ย
อ่าพวงมาลัยก็เป็นมาตรฐานของ Ford อยู่แล้วครับ คือ Ford ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเนี่ยก็จะให้พวงมาลัยไฟฟ้ามาเลยครับ เพราะฉะนั้นจะช่วยในเรื่องของการควบคุมเอ่อพวงมาลัยช่วยในเรื่องของความเบาสบายในการขับเวลาเราขับไปไกลๆอะครับ
โอ้
ตรงเนี้ยครับจะช่วยจะช่วยในเรื่องของเราไม่ให้เหนื่อยล้า
อื
ครับ แล้วก็ควบคุม
ม
พวงมาลัยได้แม่นยำมากขึ้น
แล้วปุ่มทางฝั่งด้านนี้นะคะ มีไว้ทำอะไรบ้าง
อ่าอย่างแรกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ cruise control นะครับอ่าจำกัดความเร็วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
ค่ะ
ปุ่ม voice นะฮะ
อ๋อ อ่าแล้วข้างบนนี้ล่ะคะ ปกติแล้วจากที่เคยไปดูมาไม่มี
อ่าตัวนี้มันเป็นรุ่นที่เพิ่มออปชันพิเศษ เพราะฉะนั้น
อันนี้ใช่ไหมเอ่ย
จะให้ในเรื่องของ lane keeping ขึ้นมา lane keeping ก็คือตรวจจับการออกนอกเลนนั่นเองนะครับ
อ๋อ อืม ให้ความปลอดภัยตัวนี้มาด้วย
ใช
นอก่จากที่ได้ถุงลมนิรภัยหกตำแหน่งแล้ว ยังได้ lane keeping มาด้วย
ใช่ก็
อ๋อ
ก็ถือว่าเพิ่มมาจากรุ่นก่อนเยอะมากๆครับในเรื่องของความปลอดภัย
อืม แล้วนอกจากนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ อ๋อ นี่เลย ที่เห็นนี่คือหน้าจอ
ใช่
มาตรวัดเขาก็ให้มาใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เป็นมาตรวัดแบบดิจิตอลครับสวัสดีครับ
อืม ให้มาแบบนี้เลย ขนาดเท่าไหร่คะพี่นัทอันนี้
หน้าจอแปดนิ้วครับ
อ๋อ เป็นหน้าจอแปดนิ้ว
ใช่
อ๋อ ได้ทั้งหน้าจอมาตรวัดแปดนิ้ว หน้าจอทัชสกรีนสิบนิ้ว โอ้ให้มาแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย
ครับก็ถือว่าหรูหรามากครับในรถในรถในในในเกรดนี้ครับก็ถือว่าจัดให้เต็มเลย
อ๋อ แล้วก็ดูจากที่เรานั่งกันแล้ว
ครับ
พื้นที่กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ยังสามารถเลื่อนเบาะไปด้านหลังได้อีก สามารถปรับเอนลงได้อีก
ใช่
นี่ แล้วเดี๋ยวอาจีกับพี่นัทค่ะจะพาทุกท่านไปสรุปทางด้านหน้าตัวรถกันค่ะ
ครับผม
หลังจากที่อาจิและก็พี่นัทค่ะ พาทุกท่านไปรับชมตัวรถทั้งภายนอกและภายในกันไปแล้วค่ะ จะให้พี่นัทค่ะ แนะนำข้อเสนอสุดพิเศษให้กับท่านผู้ชมทางบ้านกันอีกร่อบนึงค่ะ
เอ อ ใช่คำเป็นตอนนี้ก็คือเราเรามีหลากหลายมากนะครับแล้วก็ตอบโจทย์ในในในลูกค้าทุกกลุ่มนะครับทั้งใช้เงินออกรถน้อยดอกเบี้ยพิเศษแล้วก็ลูกค้าที่ชอบในเรื่องของการตกแต่งรถยนต์ครับผมเอ่อถ้าท่านไหนสนใจนะครับก็ลองมาปรึกษาที่ที่นัดได้นะครับเบอร์โทร
ค่ะ อืม
ศูนย์ เก้า แปด สอง หก แปด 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 ห้า แปด
อ่า
ครับ ก็ยินดีให้ให้ให้บริการในเรื่องของเอ่อโปรโมชั่นแล้วก็ปรึกษาเรื่องของไฟแนนซ์ครับผม
สามารถเจอพี่นัทได้ที่โชว์รูมไหนคะ
ฟอร์ดพระรามห้าครับผม
ใครที่อยากได้ข้อเสนอสุดพิเศษนี้ค่ะ สามารถสอบถามกับพี่นัทกันเข้ามาได้ค่ะ หรือจะ walk in เข้ามาหาพี่นัทได้เลยค่ะ ที่โชว์รูม Ford อาร์ เอ็ม เอ สาขาราชพฤกษ์พระรามห้าค่ะ วันนี้ค่ะทั้งอาจีแล้วก็พี่นัทขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ